นี่คือหม้อ Moka Pot จากประเทศจีน ขนาดปริมาตร 50 มิลลิลิตร ซึ่งถือว่ามีขนาดเล็กมาก หม้อ Moka Pot เป็นหม้อต้มกาแฟที่ใช้ระบบแรงดัน สุญญากาศ ชิ้นส่วนของหม้อก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นส่วนใหญ่ๆ คือตัวหม้อต้ม ตัวกาที่จะรับกาแฟ นี่คือที่บรรจุกาแฟหรือที่เรียกว่าคอนเทนเนอร์ นอกจากนั้นก็ยังมีอยู่ 2 ชิ้นส่วนเล็กๆ ก็คือประเก็นยาง และแผ่นกรองอีกหนึ่งชั้น วิธีประกอบ ล้างให้สะอาดไม่มีเศษฝุ่นผง ใส่ชิ้นส่วนเข้าไป มั่นใจว่า อยู่แน่นสนิทดีแล้ว จากนั้น ก็เทน้ำลงในหม้อต้ม น้ำที่เทลงในหม้อต้มจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง หรือเป็นน้ำที่ ต้ม มีความร้อนอยู่แล้วก็ได้ การที่ใช้น้ำที่ต้มแล้วมันก็จะช่วยลดเวลาในการที่จะรอน้ำเดือด แต่ปกติหม้อที่เล็กอย่างนี้ปริมาณน้ำไม่มากใช้เวลาเดือดไม่มากอยู่แล้ว เราใช้กาแฟผง ซึ่งมีความ ละเอียด ไม่มากนัก ใส่ลงไปให้เต็มกรวย ไม่ต้องกดให้แน่นเพียงแต่ปาดให้เรียบเสมอกับ ระดับของ ปากกรวย เสร็จเรียบร้อยก็วางลง ปัดฝุ่นให้เรียบร้อย ก่อนที่จะหมุน เกลียวของตัวเหยือกด้านบน ปัญหาของหม้อจีนก็คือ น้ำจะขึ้นไม่หมดเพราะแรงดันไม่เพียงพอเคล็ดลับอย่างหนึ่ง ก็คือการหมุนให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ จากนั้น ก็นำไปต้ม เราจะใช้เตาไฟฟ้าในการต้ม เราสามารถเปิดฝาเพื่อดู กระบวนการทำงานของมันได้ ในกรณีที่กาใบนั้น มีการทำงานที่สมบูรณ์คือน้ำกาแฟไม่กระเด็น ความร้อน ที่อยู่ในด้านล่างของหม้อต้มจะดันให้ตัวของน้ำไอน้ำดันผ่านตัวผงกาแฟขึ้นมา ใช้เวลาไม่นาน จะเห็นครีมมาบ้างพอสมควร หมดแล้ว ปิดฝา ดับเครื่อง ดับปลั๊ก บางสูตรนั้นเพื่อ ลดความขมของกาแฟเขาก็จะ ให้เอาส่วนนี้ ไปอังในก๊อกน้ำเพื่อลดการทำงานหรือหยุดการทำงานของความร้อนด้านล่าง แต่ของเรานั้นไม่จำเป็น ใส่กาแฟลงมาแล้วปริมาณ 50 มิลลิลิตรหรือ 50 cc